สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Random เขาจะกลับมาไหมกับคนที่เงียบหายไปนะคะ ก็ <coughs> คำว่า Random เนาะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจับไพ่กันค่ะ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับคู่ที่หกนะครับคู่เอกร่วมวันนี้ครับ ไทชาญกับสุรินทร์บัญชาเดชครับโอ้โหช่วงปลายยกนี้
สี่นะคะ
จะเอาอยู่เหมือนกันนะครับไทชาญครับ
นะคะ
บริเวณพับนอกครับทำเอาทางด้านของสุรินทร์นี้เดินเป๋เลยไปไม่เป็นเลยครับ
โอเค Two of Swords
ซ้ายกับขวานี่มาตลอดครับ
Queen of Pentacles นะคะ Nine of Cups ค่ะ
เปิดหน้ามาต่อยหมัดนี่ครับซ้าย
Five of Wands
เอาครับแข้งอัดเข้าไปนี่โดนเข้าไปอย่าบอกใครครับ
เขากำลังตัดสินใจ <coughs> ว่า
เสียบซ้าย
จะกลับมา หาคุณไหม ตอนนี้ความรู้สึกของเขากำลังตีกันอยู่
ถอดใจนะครับสุรินทร์
เขากำลังสับสนนะคะ
กัดฟัน
ทั้งๆที่คุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขา
การยังประเดิม
แต่เขาก็ยังลังเลอยู่กับตรงนี้
จากสปปลาว
เดี๋ยวนะคะ เพราะอะไรนะ อืม ระหว่างที่เงียบหายไปนะคะ ก็ส่องคุณตลอด
ยัง
ส่องตลอดเลย
แต่ว่าลูกนี้ครับดูครับนี่ครับ
รอนะคะ ใกล้กลับมาละ
ขึ้นมาเลยครับภาษานักกีฬา
เขาภาวนาให้คุณกลับมา
ไปเป็นแม่มัดกล้ามเนื้อ มันเป็นกระจุกเดียวกันนะครับเอาครับไปดูครับบนเวที
แน่นอน
ตัวนะครับสุรินทร์ครับ
คนนี้เงียบหายไป ปล่อยเขาไปสักพักนะคะ
ครั้ง
ยังไงเขาก็ต้องกลับมาค่ะ สวัสดีค่ะ